สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้า มาดู ดอกไม้ร่วงหล่นนะคะ เฝ้ารำพึงกับรวงข้าวหล่น แต่ตอนนี้เป็นดอกไม้หล่นนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ก็คือ เดี๋ยวตอนนี้ป้าพามาดูใต้ต้น ของดอกไม้ชนิดนี้ก็ร่วงหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ แล้วป้าก็จะพาขึ้นไปดูว่าหล่นมาจากตรงไหนนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ ร่วงหล่นมาจากตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวป้าจะซูมเข้ามา ซูมได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะคะ ร่วงลงมาเต็มพื้นเลยดอกสีเหลืองสวยนะคะ ขึ้นไปบนนู้นก็จะไปเจอนี่ร่วงหล่นลงมา ก็อยู่บนยอดไม้ ร่วงมาจากไหน ร่วงมาจากนี่เลยนะคะ นี่ เหลืองปรีดียาธรต้นงามนะคะ ของป้าเปียก อันนี้อยู่ภายในบริเวณบ้านนะคะ ทุกท่านอยู่ภายในบริเวณบ้านของป้า ป้าปลูกเอาไว้ ที่ว่าปลูกห้าต้น แต่เหลือต้นเดียวนี้นะคะ ส่วนที่อยู่ข้างนอกรั้วตรงโน้นตาย ยังไม่โตก็ตาย เพราะว่าขาดน้ำหน้าแล้งรดไม่ทัน ต้นนี้อยู่ภายในบริเวณบ้านก็ได้ทนุถนอม ดูแลจนสามารถเป็นต้นใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีดอกเหลืองสวยงามให้ชมแบบนี้ ตอนนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกท่าน เพราะว่าเป็นตอนเที่ยงเลยนะคะ ที่ป้ามาถ่ายเนี่ย อาจจะย้อนแสงไม่งามเท่าไหร่ แต่ป้ากลัวมันจะร่วงหล่นหมดก่อนนะคะ พอดีป้าเพิ่งจะกลับมาจากข้างนอกนะคะ ป้าก็เลย มาถ่ายเก็บไว้ ในความทรงจำนะคะ เพราะว่า น่าจะปีหนึ่งเป็นดอกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเหลืองปรีดียาธร ดูสิเนี่ย ขนาดดอกร่วงลงสู่พื้นมันก็ยังสวยเลยนะคะ ทุกท่าน บ้าน หลังน้อยที่อยู่หลังสวน หอมอบอวนด้วยมวลดอกไม้ ฝากความรักและความห่วงใย เก็บ ฝาก มาให้เก็บไว้ นะเธ โอ้โห นี่นะคะ แบตเตอรี่ของป้ามันก็เตือนว่ามันจะหมดแล้วว่างั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไร ป้าคงจะได้คลิปนี้แล้วล่ะนะคะ สวยจังเลย ก็เลยเก็บภาพมาฝากเลยนะคะเนี่ย ว้าว สวยมากเลย เดี๋ยวป้าจะถ่ายภาพนิ่งหน่อย แต่มือของป้าสิ ไม่นิ่งเลย มือของป้านี่ไม่นิ่งเลยเนาะ เพราะว่าป้าไม่ได้ใช้ขากล้องนั่นเองนะคะ มือของป้าก็จะสั่นๆหน่อยแหละ พาเดินมานะคะ พาเดินมา ดูใกล้ๆ โห ร่วงหล่นลงมาก็ยังงามเลยนะเนี่ย กำลังถึงเวลานะคะ เขาก็ปิดปลิวลงมานะคะ ปิดปลิวลงมาของเขาเองนะคะ ร่วงหล่นลงมา ตามกาลเวลาเนาะ เมื่อแก่แล้วก็ร่วงหล่นลงมา เดี๋ยวป้าลองไปถ่ายมุมนี้ดูเผื่อว่า แสงมันจะ เอ่อ ดีกว่านะคะ แสงอาจจะดีกว่ากันก็ได้นะ อู้ ป้ามาถ่ายมุมนี้ สีสวยหรือยัง โอเค เดี๋ยวป้าข้ามไปฟากข้างโน้น ปุ๊บ นี่ป้ามายืนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเห็น เห็นสีสันได้ชัดเจนกว่าไหม เห็นชัดกว่ามุมเมื่อสักครู่นี้เนาะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือมันสะท้อนมันย้อนแสงแดดนะคะ พอดีป้ามายืนฝั่งทางนี้ ว้าว เห็นสีเหลืองสวย ได้แจ่มกว่ากันเยอะเลยนะคะเนี่ย สีสวยแจ่มกว่ากันเยอะเลยนะคะ มาถ่ายตรงนี้นะคะ นี่ สวย แล้วก็ลงมาตรงนี้ นิดนึง ก็จะเห็น เข็มส้มนะคะ เข็มใหญ่นะคะ เข็มใหญ่สีส้มสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็ มาดูช่อนี้ ช่อที่อยู่ข้างล่างนี้ พอดีป้าซูมมันใกล้เกินไปภาพเลยเบลอเนาะ เดี๋ยวป้าเอากลับกล้องก่อนนี่ กลับกล้องแล้วจะได้เห็นดอกสีส้มสวยของเข็มใหญ่ด้วยนะคะ โอ้โห ป้าเปียกพาชมสวน มีส้ม เข็มใหญ่เข็มส้ม แล้วก็มันปลิวมาไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ร่วงลงมาจากต้นนี่ก็คือเหลืองปรีดียธรนะคะ ที่ร่วงหล่นอยู่ตรงนี้ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย สวยสวยสวย มาตรงนี้นิดนึงป้าจะพามาดู อันนี้เข็มชมพูนะคะ เข็มใหญ่แต่ว่าเป็นสีชมพู แล้วก็มีดอกเหลืองปรีดียธรนะคะ ร่วงหล่นลงมาเกาะอยู่ตามกิ่งของต้นเข็มใหญ่ด้วย มาตรงนี้ก็มิราเคิลนะคะ มิราเคิลป้าไม่โตสักทีนี่มีลูก สุกแล้วด้วย โอ้ยใครมาเก็บมิราเคิล สงสัยคุณลุงเก็บไป เพราะว่าเมื่อวานวันก่อนนี้ป้าเห็นเยอะอยู่นะคะ ลูกแดงๆ คุณลุงคงจะเก็บไปแล้วนะคะ มันต้นเล็กนิดเดียวเองมันไม่โตสักที คุณลุงเพิ่งจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ หวังว่าจะแตกยอดแตกอะไรได้งามเป็นต้นใหญ่ขึ้นนะคะ จะได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะขึ้น กลับออกมาที่นี่ กลับออกมาที่นี่ เดี๋ยวป้าจะ กลับเข้าบ้านแล้วมันร้อนมากเลย มาถึงตรงนี้ก็มีอ่างบัว อ่างบัวที่ใส่ปุ๋ยวันนั้นกำลังแตกยอดงามเลยนะคะ ป้าให้ดูบริบทแถวต้นเหลืองปรีดียาธรนะคะ มีอ่างบัวอยู่ตรงนี้ มีมิราเคิลอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีกลุ่มเข็มอยู่ตรงโน้นนี่นะคะ แล้วก็มีเข็มใหญ่ที่เป็นดอกสีเหลืองอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ค่อยจะออกดอกให้เห็นเนื่องจากว่า ตัดแต่งยอดยอดมันอ่อน มันก็ไม่ออก พอยอดจะแก่ทรงมันก็ไม่สวย สูงแตกแบบกระจัดกระจาย คุณลุงก็ต้องมาตัดแต่ง อีกนะคะ มันก็เลยไม่ไม่ได้ออกดอกสักทีนี่เห็น แต่มีช่อหนึ่งกำลังออกดอกนะคะเนี่ย สำหรับเข็มใหญ่นะคะ อู้แต่ว่ามันมัวมัวมืดมืดเนาะแสงสะท้อน แล้วก็เตือนว่าแบตจะหมดด้วย เดี๋ยวป้าก็ จะจบคลิปแล้วนะคะ ก็คือนี่พามาชมสวนกลับมาจากข้างนอกก็เห็นดอกไม้สวยก็เลยพามาชมดอกไม้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ